สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan จ้า เบิ่งเขาเอ้ยนะพามาอัน พับผ้านี่ค่ะ กางเกงอันแฟนเอ้ยมันทำงานมันทาสีอันอยู่น้ำเหลืออันจ้าเอ้ยก็เลยเอามาซักเมื่อวานนี้ กางเกงทำงานเนาะค่ะเนาะ ซักก็มันก็บ่ได้ออกหมดหรอกค่ะ แต่ว่ามันเป็น มันเป็นอันสีอันติดกะบ่เป็นเตอค่ะ อืม เอ้ยบ่ได้รีดดอกค่ะอันนี้ก็แค่เอามาซักแล้วก็ปั้น ปั้นแล้วมันแห้ง แล้วก็พับแล้วก็เอ้ยก็ไปไว้ในมองอัน อันเครื่องอันที่ว่าพันอันทำงานเสียค่ะ บ่ได้เอามาซื้อนะมองที่ว่าอัน กางเกงไซส์อันปัจจุบันอันนี้บ่อันนี้ก็เอ้ยก็แต่มันก็ต้องซักเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เอามาเด้อค่ะเอ้ยบ่ได้ไปนำเรือมันเป็นเกือบสองเดือนแล้วเพราะว่าเอ้ยบ่สบายเอ้ยมาติดเชื้ออันโควิด สิบเก้า นั่นเดือนเต็มๆพันเดือนกว่าๆซ้ำค่ะ ไข้ที่ว่าเอ้ยไซให้ฟังอะนะไข้ไข้ก็ เป็นนักเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันนี้ก็ช่วงนี้ก็มาค่อยอย่างซั่วก็ยังไออยู่วัน อาทิตย์หน้านี่ก็ต้องไปหาหมออันเพื่อพันนั้น เอ็กซเรย์ปอดเธอค่ะเพราะว่าเอ้ยยังเอ้ยยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยยังบ่ค่อยคักปานเลยสิว่าอันนี้ก็เอ้ยก็ค่อยเอ็ดไปค่ะบ่ได้เอ็ดอันงานหนัก อันนี้ยังอยากอัน เพื่อเบิ่งว่าอัน แฟนเอ้ยมันก็ไปหาสีค่ะมันก็ เอามาเฮ้อซักได้ค่ะเมื่อวานนี้แล้วว่าซักอัน กางเกงเฮาได้เพราะว่ามัน ลางเทื่อพันเสือแล้วพันเอาอัน พันไปเสืออันอื่นทิมทิมไว้เสียค่ะ มันมีสีติดมีแต่ก็เออก็เอามาปั้นในพันเมื่อวานนี้ <coughs> เอ้ยก็เอามาปั้นในพันก็ มันนี่ก็แห้งแล้วก็เอ้ยก็นะเอาไปเก็บค่ะพับแล้วก็นะไปเก็บ มันก็ซิ่งอยู่เลยค่ะเนาะถ้าว่าอัน แท่งมาคืดกางเกงขาดขาดเข้าเนาะค่ะเนาะคนเดี๋ยวนี้เด็กน้อยวัยรุ่นกา มันเป็นมันเป็นช่วงเวลาอันมันเป็นรุ่นเพิ่นรุ่นมันเนาะค่ะเนาะกางเกงบ่ขาดก็มาเอ็ดให้มันขาดเนาะค่ะเอาแต่มาหั่นๆแน่สินี่นะ อันนี้เอ้ยแห้งโซเบิ่งค่ะอันนี้ก็สี สีพันนั้นติด ติดกางเกงยีนเก่าเนาะค่ะที่ว่าพันบ่ได้ใช้เนาะค่ะ ก็ต่างได้คุยกันค่ะทำงานนั้นพับผ้าไปน้ำค่ะก็เล่าให้ฟังน้ำอันนี้ก็ เครื่องอัน ทาสีเหลือของแฟนเอ้ยอันเนี้ยพัน พันเอ็ดอันของพันหรอกค่ะนี่ อืม ถือกันติดทั้นติดนี่ไปค่ะแต่ว่ามันก็สะอาดมาแล้วด้วยค่ะแต่ว่ามันเป็นอันเสื้อผ้าทำงานเนาะค่ะเนาะเสื้อผ้าอันอยู่กับสีอยู่กับพวกอัน อันนั้นถอไปมันบ่ต้องระวังเยอะสินี่นะอ่ะ อันนี้แห้งอัดอัดอัดนำคุยน้ำค่ะ อีกแบบนึงอันนี้ก็ อันนี้ก็แบบขาสั้น ขาสั้นแล้วก็ ค่ะเอามาซักก็สะอาดหมดก็ อ่ะวันนี้เอากันนะพับ พับแล้วก็เอาไปไว้ อันนี้บ่ต้องรีดค่ะแล้วก็ เสื้อนี่ก็บ่ต้องรีด เพราะเป็นเสื้อเก่า อันนี้ก็บ่ต้องรีดเนาะค่ะเพราะว่าเราบ่ได้อัน ก็ถึกสีถึกเตือนแล้วก็ มันก็บ่ออกเนาะค่ะเนาะเพราะเราบ่ได้มาใช้อันสำหรับอันนุ่งนำประจำวันสินะเวลาเราอันทำงานเราจังซื่อเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ได้ อ่ะ อันนี้ก็เออกันนะแยกคือพัน แยกคือพันแล้วก็เรียบร้อยค่ะ เอาค่ะ อันนี้เออแห่งอันตั้งได้คุยกันเนาะค่ะเนาะได้อันได้เว้ากันได้คุยกัน อันนี้ก็แบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan ด้วยจ้า